เราก็เอาละสะกิดเพื่อนมีอะไรอ่ะเอาเลยนะ
นี่
เตรียมเตรียมอีเวนต์
แก๊งเราแก๊ง
เตรียม
อีเวนต์
เรา
เลยนะ
มา
ค่ะ
ช่วยด้วยนะ เขาก็แบบน้องน้องน้องอะไรขออ่าพี่อ่าอยากชวนไปทำงาน
ค่ะ
ถ่ายแบบเดินแบบอะไรอย่างนี้แหละเราก็อ๋ออะไรเงี้ยเราก็ตกใจว่าโอ้โหแล้วพี่มาแบบพี่ไม่รอผมดีๆเรียกผมดีๆพี่ พี่จะชาร์จผมในห้องน้ำแล้ว
ค่ะตอนนั้น
ก็คือจากแมวมองใช่ไหมจริงๆเราเคยมีความคาดฝันอยากเป็นดาราไหม
ใช่ใช่ ไม่มีเลย ไม่มีในหัวเลยกับการที่แค่แม่เรียกถ่ายรูปตอนเด็กๆผมยังไม่ค่อยจะยิ้มเลยยังเขินเลย
จากเดินแบบถ่ายแบบก็เข้าสู่วงการละคร
ครับผมพอ
ค่ะตอนนั้นละครเรื่องแรกๆค่ะ
เรื่องเรือลิษยาครับ เรือลิษยา
อ๋อก็ดังอยู่นะเรื่องนั้นน่ะ
พี่ปอทฤษฎีกับพี่น้ำตาลพิจักขณาเป็น
อ่าฮะ
ค่ะแล้วเราเล่นเป็นคู่สอง
พระเอกนางเอก เป็นคู่สอง
ผลงานเรื่องแรกเป็นยังไงบ้างคะ feedback
ละครดัง
ละครดังแต่ ผมไม่ดัง แล้วก็อย่าย้อนกลับไปดูด้วย เขิน
นะตอนนี้คนน่าจะเริ่มแหละ
เรียบร้อยนะ
เริ่มหากันแล้วค่ะ
มันมีรอบหนึ่งผมไปกินหมูกระทะแล้วร้านเขาเปิดละครผมนี่แหละ
ค่ะ
อ่ะ
เฮ้ยอยากลองเช็คว่ะ
เอ
นี่นี่นี่แน่
เดินไปเอาไปตักนู่นตักนี่ไม่มีใครสนใจเลย
อ ซึ่งเราก็อยู่ในจอด้วยนะ
คนคนก็ enjoy หมูกระทะไป
โอเคโอเคเออช่างมันเถอะเพราะเราไม่ได้เราไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากจะดังเราแค่รู้สึกว่าเราเออดีจังได้ได้ทำงานมีงานทำ
ค่ะ
ซึ่งหลังจากเรื่องนั้นก็จะมีโอกาสได้เล่นอีกหลาย ๆเรื่อง
ใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะพูดได้ไหมคะว่าตอนนั้นก็เข้าสู่วงการแล้วล่ะแต่รู้สึกเหมือนอกหัก กับการแสดง
เป็นช่วงหนึ่งที่อยู่ๆทุกอย่างมันก็ นิ่งแล้วก็เงียบไปเลยอยู่อย่างนี้ไม่ไหวแล้วก็เลยอยากกลับบ้านคว้ามอไซค์เก็บกระเป๋าเป้ใบเดียวแล้วก็ ขี่ขึ้นเชียงใหม่เลย
จะติดไปไหนโอ้โห
ขี่กลับเชียงใหม่
ใช่แล้วไม่บอกใครด้วยไม่บอกแม่
ติดสุดๆค่ะ
จอดหน้าบ้านแม่ก็งง ใครวะ <laughs> เป็นใครวะเพราะว่าเพราะว่าแม่ไม่เคยเห็นมอไซค์เราด้วย
ตอนนั้นตั้งใจว่าอะไรคะ
อีกสองวัน เป็นวันเกิดผมครับแล้ววันเกิดผมตรงกับวันแม่
ค่ะ อ
ผมก็เลยอ่ะ
ื
ช่วงนี้ว่างก็เลยกลับไปไปอยู่กับแม่ไปฉลองวันเกิดกับแม่ช่วงนั้นก็จะมีทริปของของกลุ่มรถอะไรด้วยที่เชียงใหม่เราก็เลยแบบอ่ะมันก็ถือโอกาสไป
ม
ไปไปเที่ยวด้วยไป
กะว่าจะอยู่สัก
ไม่เกินสองอาทิตย์ประมาณนี้
แล้วจริง ๆ แล้วคือไปอยู่
สองปี
สองปีซึ่งตอนนั้นรู้สึกกับสภาวะจิตใจของเราว่าแสดงว่างานแสดงไม่ใช่งานของเราอีกแล้ว
ตอนนั้นผมรู้สึกว่า หรือมันไม่ ไม่ใช่ทางของเรามันไม่ได้เหมาะกับเราหรือเปล่า
ซึ่งชีวิตพลิกผันมากไปเป็นบาริสต้า
คนในกลุ่มรถนี่แหละที่รู้จักกันนะครับเขาก็จะเปิดร้านกาแฟแล้วก็ก็ชวนมาทำครับรอทำร้านเสร็จรีโนเวทร้านอะไรเนี้ยครับก็เราก็ทำ
ค่ะ
เค้กขายทำขนม
อืม
อ๋อทำเค้กขายด้วย
ขนมขายใช่
ค่ะ
หลากหลายบทบาทมากนะตีรันฟันแทงอีเวนต์ไปไหนโอ้โหบุกโหดมาก
จริง ทำได้หมด ใช่ ค่ะ
ชงกาแฟ
ทำ
ทำ
ทำเค้กอีก
ขนม
ขนมแต่ละคนที่กว่าจะมาถึงวันนี้มันไม่ง่ายเลยอันนั้นก็เจอวิกฤต
อืม
และพลเองล่ะคะเจอวิกฤตอะไรยังไงบ้าง
พอเข้าสู่วงการนะครับเซ็นสัญญาแล้วพอใกล้จะจบอะครับเขาเพิ่งจะแบบเริ่มจะทำบอยแบนด์ครับเหมือนตามความฝันของเราครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นก็ทำประมาณแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับคือแบบเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วเหลือแค่แบบถ่าย
อ่า ครับ
เอ็ม วี เดบิวต์แล้ว
ค่ะ
อือหือ
ด้วยตอนนั้นเหมือนที่บ้านมีปัญหาด้วยครับ
อืม
มีเรื่องหนี้เรื่องอะไรครับเพราะที่บ้านเป็นโรงพิมพ์ครับแล้วพอเดี๋ยวนี้ธุรกิจออนไลน์มัน
อ่าอ่าใช่ค่ะ
มันมากขึ้นครับสิ่งพิมพ์มันก็ซบเซาลงครับเหมือนมันเป็นสองทางเลือกครับว่าเราจะไปเส้นทางตามความฝันของเราไหมกับอีกทางหนึ่งลองไปหางานนักแสดงไหมเพราะต้องยอมรับว่าบอยแบนด์เนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
อือหือ
ตอนนั้นยังหาเงินไม่ได้ครับตอนนั้นเหมือนต้องตัดสินใจว่าความฝันตัวเองกับเลือกที่แบบครอบครัวเรื่องเงินตอนนั้นเครียดมากครับร้องไห้ทุกวันครับเพราะว่ารู้สึกว่าเราอยากทำตามความฝันของตัวเองครับ
อืม
มันเหมือนสิ่งที่เราเคยฝันไว้มันจริงๆมันอยู่ตรงนี้แล้วนะ
ใช่ครับ
มันเหมือนมันใกล้ๆแล้วเนาะมันอีกนิดนึงก็จะถึงแล้ว
มันใกล้แล้วอีกนิดนึงถึงแล้วครับ
ถึงขนาดที่แบบเราก็ไปทุบกระปุกมาช่วยที่บ้านด้วย
ใช่ครับก็คือตอนสมัยช่วงมหาลัยครับผมจะแบบมีซื้อหมูกระปุก
อ่า
เซรามิกอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะหยอดหยอดไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ครับ
แต่เหมือนตอนนั้นที่บ้านเจอวิกฤตครับเราก็แบบเฮ้ย
อืม
ไม่เป็นไรเอาเนี่ยให้ที่บ้านหมดเลยครับ
ค่ะ ทุบกระปุก
ทุบ กระปุกเลยครับเอาไปเลยพ่อพ่อไม่ต้องแบบเครียดไม่ต้องอะไรเรามีความสุขที่แบบได้ให้ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราเลือกอะไรต่อจากนั้นว่าต่อไปฉันจะเป็นนักแสดง
คือออกมาแล้วก็หาแคสเหมือนเดิมครับได้โอกาสแบบไปเล่นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วพอใกล้ๆก็มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งก็คือเหมือนเหมือนเขาเปิดรับสมัครบอยแบนด์อีกครั้งครับ
ครับ
อีกแล้วมายั่วฉันอีกแล้ว
ใช่ครับ อีกครั้งหนึ่ง
มายั่วฉันอีกแล้ว
ไม่ ไม่ครับผมว่าเอ้ยหรือว่าลองไปดูอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบโอกาสไปซ้อมลองซ้อมลองเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับเฮ้ยมันก็มีความสุขเหมือนกันนะจะยังไงดี
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออ
จนกระทั่งแบบเหมือน เจอเนี่ยครับ pitbabe ตอนนั้นด้วยคิดว่าอายุเราก็ค่อนข้าง <laughs> ค่อนข้างไม่เด็กแล้วนะอะไรเงี้ยเราก็เลยว่าเอ้ยมาทางนักแสดงดีกว่าตอนนั้นมาวันที่เก้ากุมภาพันธ์ครับ
โอ้จำแม่นเลยค่ะ
เก้ากุมภาพันธ์ <laughs> ที่มาออดิชั่นกันครับ
วันนั้นพี่ฉอดเห็นอะไรในตัวน้องพลคะผู้ชายที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นบอยแบนด์
คือไม่รู้จักกันมาก่อนเลย
ใช่ครับไม่รู้จัก
ค่ะ
ไม่ไม่รู้จักเลยแล้วก็มาเจอกันก็คือวันที่ทำแคสเนาะ
ใช่
ค่ะ
ในท่ามกลางผู้คนมากมายเขาดูเด้งออกมาเขาดูแบบว่า
ค่ะ
เขาดูเจิดเขาดูเจิดขึ้นมา
อ่าอืม
ทุกคนลงความเห็นเป็นเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยคนเนี้ยน่าสนใจ
พอเขาฝึกจากเวทีแล้วให้ให้ที่นั่งหลังสุดเห็นไงเพราะนั้นเวลาที่เขาไป cast เนี่ยเขาจะต้องแสดงอะไรออกมาให้ที่นั่งหลังสุดก็ต้องเห็นเขานะคะในขณะที่สายลับเองชีวิตกลับไปอยู่เชียงใหม่ละเป็นบาริสต้าทำกาแฟทำขนมเห็นบอกว่าตอนนั้นเนี่ยถึงขั้นรู้สึกว่าไม่เอาละไม่เข้าสู่วงการแสดงอีกแล้ว
ครับ ใช่แล้วเราก็ปล่อยตัวเลย <laughs> ขับรถเล่น
ค่ะ
ปล่อยตัวที่ว่าคือยังไง
ชีวิตปล่อย
ขนาดไหน
ปล่อยตัวแบบ ปล่อยผมยาวปล่อยผมยาว ปล่อยผมยาว
อุ้ยเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนี้คือสายลับเหรอ
ภาพนี้หลายคนตกใจ
ใช่ นี่คือบ้านที่ผมจะใช้ทำเค้กกัน
นี่คือสายลับจริงๆเหรออ๋ออ๋อถ้าภาพวันนี้ยังพอเห็นแบบว่าคือเป็นผู้ชายผมยาว
ใช่ ใช่
น้ำหนักขึ้น
น้ำหนักขึ้นแปด
เท่าไหร่คะตอนนั้น
แปดสิบครับ กำลังแตะแปดสิบแล้วก็มี ทิศทางที่จะไปอีกเรื่อยๆ
ค่ะซึ่งจริงๆแล้วใน
น่าจะถึงร้อยในไม่ช้า
ซึ่งจริงๆในตอนนั้นบ้านเราเองก็มีวิกฤตเศรษฐกิจเช่นเดียวกัน
หยุดทำทุกอย่าง
ค่ะ
เงินเก็บก็ใกล้หมดเหมือนใช้ชีวิตไปวันต่อวัน
ค่ะ
แล้วก็ไม่สามารถที่จะ support ใครได้เลย
เรื่องราวที่มันยังติดอยู่ในใจ กับคนในครอบครัว
แม่ก็ถามตลอดว่าแบบ ไม่ไม่กลับไปแล้วหรอไม่ไม่ทำงานแล้วหรอมันก็เป็นคำถามที่แบบ เออเราก็ถามตัวเองอยู่นะไม่กลับแล้วหรอไม่ไม่มีใครเรียกเราเลยหรอเก็บความแบบความเครียดไม่ได้อยากไม่อยากแสดงออกมาผม แม่แล้วก็น้องเนี่ยครับเหมือนทะเลาะอะไรกันบางอย่างแล้วแบบ
ค่ะ
ไม่แม่ก็น้องเนี่ยเราพูดประโยคอะไรที่แบบจี้เราแล้วเรารู้สึกแบบระเบิดออกมาว่าแบบ
อืม
เฮ้ยจริงๆก็เครียดจริงๆก็แบบไม่ได้แบบชิลขนาดนั้นคิดอยู่ตลอดคิดทุกวันแหละว่าแบบจะเอายังไงกับชีวิตต่อจะแบบจะทำยังไง
เห็นบอกว่าจริงๆจะไม่เอาแล้ววงการถึงขนาดใช้คำว่าตัวเองแบบฝังตัวอยู่ในหลุมไปเลย
ใช่ครับผมรู้สึกว่ามันเป็นการที่เราค่อยๆกบตัวเองไปเรื่อยๆในระหว่างที่เราอยู่ที่นู่นเพราะเราปล่อยตัว
อืม ตอนนั้นก็ฝังตัวเองไป
ฝังไปเรื่อยๆ
แล้วพี่ฉอดไปขุดยังไงล่ะคะเขาอุตส่าห์ฝังตัวเองขนาดนั้นแล้ว
อืม
ค่อยๆทับถมไปเรื่อยๆเลยครับ
เออ ค่ะ
จริงๆต้องต้องบอกคุณพี่เอสมากกว่าค่ะเพราะว่าสายเขาเคยมาเล่นตอนนั้นเราทำซีรีส์เป็นแบบนักนักเรียนวัยรุ่นอะไรขึ้นมาอันหนึ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
จี พี เอ
ใช่
แล้วก็เขาก็มาเป็นหนึ่งในในตรงนั้นซึ่งวันนั้นเขามาเป็นตัวร้ายไม่แน่ใจค่ะว่าว่าพี่เอสเขาแบบถูกตาต้องใจอะไรไอ้คนเนี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าแบบว่าเออถึงเวลาก็อยากจะเรียกมันมาร่วมงานอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งที่เราจะทำ
ค่ะ ค่ะ
Pit Babe อะค่ะตอนนั้นก็คือเราเปิด cast ก็จริงแต่เราไม่รู้เลยว่าจะมีคนมาสมัครกับเราแค่ไหนแล้วเราจะได้นักแสดงที่เราอยากได้หรือเปล่า
ค่ะ
ในส่วนหนึ่งของคนที่ทำงานก็จะพยายามไปกวาดต้อน
ค่ะ
อ่า
ผู้คนเด็กๆเท่าที่เรารู้จักมา
รู้สึกยังไงที่พี่เอสนึกถึงเรา
มันแปลกใจตรงที่ว่า คือเราเราพอรู้แหละว่าเขาอะ จำเราได้เพราะเราเคยเคยเล่นเล่นซีรีส์ให้เขา
อ่า ครับ
แต่เราแค่งงว่าแล้วอยู่ๆอะไรทำให้พี่นึกถึงผม
อะไรดลใจ
Pit Babe The Series คือเรื่องที่ทำให้เราเปลี่ยนชีวิตเลยทั้งคู่
เปลี่ยนมากครับ
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนมากเปลี่ยนแบบ
หน้ามือหลังมือเลยก็ว่าได้ครับ
ค่ะต้องดูตอนขั้นตอนของเขาตอนที่เขาจะบอกว่าบอกว่าใครรับบทบาทไหนพี่ฉอดเองเป็นคนที่เล่าให้ฟังเสมอว่าพี่งงมากว่าสิบสองคนทำไมมันตรงกับบทบาทกันพอดิบพอดี
ครับ
ไม่เคยทำซีรีส์วายมาก่อนทำละครมาเยอะมากแต่ไม่เคยทำซีรีส์วาย
ค่ะ
นั้นก็ต้องบอกว่าก็ไม่ได้มีความรู้อะไรนอกจากว่าชอบ
ครับ
ค่ะ
บทประพันธ์เรื่องนี้นะคะก็เลยไปซื้อเรื่องนี้เอาไว้แล้วก็จะตั้งใจว่าจะทำปกติเขาจะต้องดึงตัว
ค่ะ ค่ะ
อ่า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 ครับ
ตัวละครออกมาแล้วก็ไปตามหาคนที่ fit for
อ่า
ค่ะค่ะ
ตัวละครนั้นๆแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าทำไมตอนนั้นถึงได้คิดว่าอาหาเด็กมาก่อน
อืม
สิบสองคนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังว่ามันเหมาะกับบทไหนซึ่งมันไม่ถูกต้องนะเอาจริงๆเราควรจะหาคน
อืม
ค่ะ
ที่มาฟิตกับบทมากกว่าก็ทำงานด้วยกันไปเรื่อยๆตอนนั้นทำ Boy Journey ทำอะไรแต่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอถึงวันหนึ่งที่เราต้องตัดสินใจว่าจับว่าใครเหมาะกับบทอะไรมันแปลกมากเลยมันแปลกมากคือมันเหมือนแบบพวกเขาอะเป็นตัวละครตัวนั้นอยู่แล้วอะ
เออเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
ลงตัว ลงตัวกับสิบสองคนเหมือนมันพอดีอะไรแบบนั้นจริงๆ
ครับผม
เราเล่นสายวายเลย มีความกังวลไหมคะ การรับบทนำ
อ่า
ในรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาว
ความเครียดความแบบกดดันก็เข้ามา
วันแรกยกไปสิบซีนด้วยความเครียดเราให้เขาเรา
ว่าสายแบบเครียดแบบไปร้องไห้ในรถ
อยู่ๆก็ร้องแบบน้ำตาไหลร้อง
ค่ะ พี่ฉอดต้องไปปลดล็อกยังไงคะ
ตีสามครับพี่สายว่างมา
ร้องไห้ แล้วอุ้ยอุ้ยหนักวะเนี่ย